สี่ราศีดวงเฮงรับต้นปี ร่ำรวยเงินทอง โชคลาภก้อนใหญ่กำลังมาเยือน ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าว ถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะสี่ราศีเตรียมรับโชคใหญ่เดือนมกราคม ชีวิตดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีความสุขขึ้น ช่วงนี้ผลลัพธ์เรื่องงานเริ่มเห็นชัดเจน ได้แก่ ราศีเมถุน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ชาวราศีเมถุน การงานมีโอกาสประสบความสำเร็จในงานที่ทำมานาน ช่วงนี้ผลลัพธ์เรื่องงานเริ่มเห็นชัดเจน แนะนำให้คุณทำบุญบริจาคเงินซื้อเครื่องมือแพทย์ เพื่อเสริมดวง การเงินมีรายได้เยอะ แต่ก็ควรวางแผนใช้จ่าย เพราะหลังจากรายได้เข้าก็มักจะมีค่าใช้จ่ายตามมาเสมอ ความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์ดี แต่บางครั้งอาจต้องระวังเรื่องอารมณ์ แต่ก็ไม่มีปัญหาสำคัญ ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน ชาวราศีสิงห์ การงานมีความสำเร็จเกินคาด แม้ว่าจะเหนื่อยแต่ผลงานก็ออกมาดีเยี่ยม แนะนำให้คุณทำบุญถวายพวงมาลัย ดอกไม้สดแด่พระประจำวันเกิดเพื่อเสริมดวง การเงินมีรายได้เข้ามาต่อเนื่อง แม้จะเป็นจำนวนไม่มาก แต่ก็มีความเสถียรมั่นคง ความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์ดี แม้จะไม่มีความหวือหวา แต่ก็มั่นคงและอบอุ่น ราศีกันย์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม ชาวราศีกัน การงานมีโอกาสประสบความสำเร็จ แม้จะมาช้าแต่มั่นคงดี แนะนำให้คุณทำบุญเลี้ยงอาหารเด็กด้อยโอกาสเพื่อเสริมดวง การเงินดีเยี่ยม รายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง หากวางแผนต่อยอดก็ยิ่งเสริมความรวยเข้าไปอีกขั้น ความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์ยังดี แม้อาจจะดูเรียบง่ายไปบ้าง แต่ก็ยังมีความมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ชาวราศีพิจิก การงานมีความก้าวหน้าสมหวัง และมีโอกาสประสบความสำเร็จ แต่ต้องเหนื่อยหนักก่อนถึงจะได้มาซึ่งผลลัพธ์อันดีเยี่ยม แนะนำให้คุณทำบุญถวายยารักษาโรคให้พระสงฆ์เพื่อเสริมดวง การเงินดีมาก ถ้าเทียบเป็นเกรดก็เรียกได้ว่าเกรด เอ บวก เตรียมตัวรับทรัพย์ได้เลย ความรักคนมีคู่ แม้บางครั้งจะงอนกันบ้าง แต่ก็ยังรักกันอยู่ ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน ชาวราศีมีน การงานมีโอกาสประสบความสำเร็จ แม้ว่าจะต้องเผชิญกับงานหนัก แต่เมื่อผ่านไปไม่นาน คุณจะพบกับผลลัพธ์ที่น่าพอใจ การเงินมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ควรวางแผนใช้จ่ายให้ดี เพื่อรับมือกับค่าใช้จ่ายที่มากขึ้น ความรักคนมีคู่ คนรักจะอยู่เคียงข้างและสนับสนุนคุณในทุกสถานการณ์ ความสัมพันธ์มั่นคงและเต็มไปด้วยความรัก หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ